โอ้ขนลุกเต็มเลย
ใส่มาหยังนี่แม่ มาเราอีพ่อให้ไปบุญบ้านบ่
แมน
โอ้มาเราคุณพ่อไปบุญบ้านนะคะ นี่คุณพ่ออยู่นี่จ้า นี่มาเราคุณพ่อไปบุญบ้าน
เพิ่นก็บ่มีไผมา
สิเฮ็ดบุญบ้านให้
บอกเลขเนี่ยเด้อ
บอกเลขน้ำในเด้อพ่อเด้อว่าสั่นเด้สิเฮ็ดบุญบ้าน
ได้ไปเฮ็ดบุญบ้าน
สิได้
มีเงินมีคำ
สิได้เงินว้ายท่านบ่วันที่16เออท่าน วันที่16สิได้มีเงินไปเฮ็ดบุญบ้านพ่อเอ้ย
โอ้มาเลข
เออ หาเลขซิว่าสันเด เด
อันนี้ของผู้ใดนี่
มีหยังมีหยังบ่น บ่
บ้านผู้ใด
ของผู้ใด
จัก ผ้า
ไปโยมคืออุดมสมบูรณ์
ลูกไส้ผ้าลูกไส้ผ้าลูกไส้เจ้าไม่หัน เล่นเทิงลูกสาวเจ้า ลูกสาวคนใหญ่เจ้า มาเราเจ้าเป็น บุญบ้านเด้อเจ้าไปจุดธูปจุดเทียนเป็นถวายพระไปหยังเฮ็ดคือจังเจ้าเฮ็ดงวดนั้นเด้อพ่อเด้อ เฮ็ดคือเก่าที่เจ้าเฮ็ดเด้อพ่อเด้อ อย่าลืมเด้อพ่อวันที่30คันวันที่29ก็สิไปฟักลาบให้ในเด้อ ไปเฮ็ดลาบหมูให้แน่ เจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บ วันที่30กถารับพรเด้อพ่อเด้อ นี่ล่ะ รอรับพรนะคะ คุณพ่อ รอรับพร รอรับบุญ
อืม
ไป
ข้างเขาเลยเหรอ
เออไปกลับ
เพิ่นน่าจะเฮ็ดหม้องประตูอยู่นี่นำนี่เนาะหางออกงาน
กลับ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 
ประตูนี่เปิดนั่นแล้วเป็นยากอันนี้
ผู้ใดมากรีดยาง ต้นยางวัดพี่น้อง บ่มีห้อยกรีดเลยกรีดแต่ว่าคือจังว่าบ่มีห้อยกรีดมาเป็นเดือนแล้วนี่ล่ะ จนอันปวกขึ้น จนปวกขึ้นพี่น้อง ฝากในเด้อผู้ใดกรีดยางวัด มากรีดให้เพิ่นแหน่ อัน บ่แม่นหลายต้นอยู่บ่บ่มีห้อยกรีดนี่ หลายต้นอยู่เด้พุ่นน่ะ ขี้ยางก็เต็มอยู่พุ่นน่ะ เออ บางต้นก็มีอัน ปวกขึ้นแล้ว พุ่น บางต้นกระโปเต็มเอ้ย อันนี้เต็มอยู่ ยางเต็มโปอยู่ นี่ บางต้นกะคุณเบิ้ง เป็นห้อย แบบใดบุ เห็นบ่ พุ่น อันนี้ก็สระวัดจ้ะ สระวัด มีเรือพร้อม อันนี้ก็ต้นแค ต้นแค ดอกแค ดกดก ต้นแค ดอกแค ย่างกลับแล้วจ้ะ ย่างกลับแล้ว ฮ้อน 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 พุ้นต้นยางเพิ่นบ่แม่นเป็นพันต้นพุ้นบ่ พุ้น ต้นยาง โอ้ย ฮ้อน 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 ไปขึ้นรถนะ โอ้ เพิ่นต้นยางเพิ่น อีหยัง
คิดว่าได้เนาะ
อีหยัง
บ้านน่ะสิซื้อบ้านอยู่นี่เนาะ จังไก่ ย้ายบ่ได้บ่
ย้ายบ่ได้แล้ว ย้ายบ่ได้แล้ว ไป กลับ
เอ้า